สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไนน์เอ็นเตอร์เทนแพรพิมรดาค่ะ
ผมเตยรัตนันนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานนะครับผมวันนี้เรามีสกู๊ปที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับต้องบอกว่านักแสดงเองหลายๆคนนะครับกว่าเขาจะมาเป็นดาวได้เนี่ยก็มีหลายคนเหมือนกันที่เคยเป็นเขาเรียกว่าคนใช้แรงงานมาก่อน
ค่ะ ใช่แล้วแต่ว่าจะเป็นสกู๊ปของใครนะคะอดใจรอเพราะเรากำลังจะมาพูดคุยถึงข่าวนี้ที่มันเป็นประเด็นร้อนแรงมากค่ะพี่เต๋อ
ครับผม มันฮอตมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องคดีความนะครับผมที่เมื่อวานนี้แซนวิสาพัฒน์นะฮะหนึ่งในเพื่อนแก๊งสปีดโบ๊ทของคุณแตงโมเนี่ยนะครับผมก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลท่าข้ามพร้อมกับทนายความเข้าไปเพื่อแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกรณีของคุณจินจรินธรรมวัฒนะสามีของผู้จัดพี่หนิงปณิตาเนี่ยนะฮะไปคอมเมนต์ใต้รูปที่พี่หนิงเนี่ยแคปภาพของแซนกับกติกไปโพสต์ใน
ค่ะ
IG ส่วนตัวและพี่จินก็เข้าไปคอมเมนต์
ใช่ค่ะคอมเมนต์ว่าตัวจริงมันนั่งรถตู้สบายใจจังตัวปลอมก็ไปเดินเล่นแถวบึงแทนหรืออาจจะเป็นที่มาของตัวเงินตัวทอง2คนพอดีเอาไปคนละชื่อซึ่งนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะและอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เนี่ยคือเอาจริงๆก่อนหน้านี้พี่หนิงเนี่ยเขาไปแคปภาพที่คุณแซนเขาลงใน
ครับ
IG ตัวเอง
ครับครับ
แคปเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่จินเขาก็มาคอมเมนต์ในภาพพี่หนิงนะไม่ได้ไปคอมเมนต์ในภาพของคุณแซนนะคะ
ครับ
และประเด็นนี้แหละที่ทำให้คุณแซนเนี่ยเขาก็เดินทางไปพร้อมทนายนะคะแล้วก็เปิดใจเลยค่ะว่าตั้งใจจะแจ้งความพี่จินนะคะในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาแม้ว่าจะไม่มีการเอ่ยชื่อใครแต่ทำให้เข้าใจได้ว่าหมายถึงใครและตั้งใจจะเรียกร้องค่าเสียหายอยู่ที่ 7-8 หลักเพราะค่าตัวแซนเนี่ยไม่ใช่ถูกๆและทำไปเพื่อความสะใจค่ะ
ประโยค
ใช
นี้นี่ฟาดมากๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่าไม่รู้จักกับคุณจินแล้วก็พี่หนิงมาก่อนนะครับผมมีสิทธิ์อะไรมาด่ากันแบบนี้เจตนาที่พี่หนิงโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความตอบโต้กับแซนเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้เลยว่าอีกฝ่ายเนี่ยมีเจตนาอย่างไรซึ่งถ้าแซนพอใจเนี่ยก็คงไม่มาแจ้งความนะแจ้งความกับพี่จินก่อนส่วนพี่หนิงเนี่ยต้องให้ตำรวจพิจารณาอีกทีว่าเข้าข่ายความผิดใดบ้างนะฮะเรื่องนี้เขายืนยัน
่ ค่ะ
เขาแซนเขายืนยันว่าจะไม่มีการไกล่เกลี่ยเพื่อยอมความแน่นอนนะฮะเพราะว่าพี่จินนี่ถือว่าเป็นรายแรกด้วยที่แซนเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีสำหรับพี่จินแล้วก็พี่หนิงเนี่ยนะฮะก็เป็นผู้จัดละครมีชื่อเสียงแล้วก็ถือว่าเป็นการชี้นำทัวร์ให้มาลงกับแซนเขาส่วนคนอื่นๆที่มาโพสต์มาคอมเมนต์ด่าเพิ่มเติมในเพจของพี่หนิงเองเนี่ยเขาก็ไม่ฟ้องแล้วเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็คือฟ้องพี่จินเลยไง
ใช่ซึ่งเขาบอกว่าช่วงนี้ถึงจะมีเรื่องเยอะก็ไม่หนักใจใช้คำว่าอะไรรู้ไหม
ว่าไงฮะ
สนุกดี
สนุกดีเหรอ
ทำให้ไอ้และสิ่งที่ทำให้สนุกเนี่ยคือการเห็นคนเข้ามาต่อว่าเพราะมันทำให้เห็นคนในอีกรูปแบบหนึ่งนี่เป็นข้อความนะคะที่คุณแซนพูดแต่ความรู้สึกแล้วอารมณ์ความฟาดมันจะขนาดไหนอ่ะไปฟังเสียงค่ะ
ครับ
ส่วนตัวเรารู้สึกไม่พอใจยังไงบ้างครับผม
ค่ะ ส่วนตัวก็ถ้าพอใจคงไม่มาแจ้งความหรอกนะคะรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะทำไมกล้ามาพูดอะไรขนาดนี้เนาะ ข้อเท็จจริงเขาก็ไม่ได้ทราบอะไรเลยแล้วก็ รู้จักกันก็ไม่ใช่แล้วเขาเอาสิทธิ์อะไรมาพูดตรงนี้งงค่ะ
เป็นความโกรธเหรอคะ
ก็เป็นพี่โกรธไหมอะคะถ้าเกิดพูดถึงจะเรื่องว่าเนี่ยนะคะเขามีเรื่องน่าว่ากว่าตั้งเยอะถูกต้องไหมคะฉันยังไม่เคยจะว่าอะไรเขาเลยค่ะพฤติกรรมเขาดีงามเหมาะสมทุกอย่างแล้วเหรอแล้วสำหรับคนที่เขาพูดถึงฉันว่า ไม่มีมารยาททางสังคมไม่มีกาลเทศะหรือไม่มีวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ออกมาโพสต์ยิ้มอะไรที่ให้กำลังใจเพื่อนอะ แล้วคนเหล่านั้นเป็นคนแบบไหนล่ะคะ มันผิดแซนผิดตรงไหนกับการที่จะให้กำลังใจเพื่อน ถูกต้องไหมคะเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุนั้นก็เกิดมา2 เดือนแล้วอะ แล้วเราไม่ให้กำลังใจคนที่เหลือกันอยู่แค่เนี้ยเราจะให้กำลังใจใครอะคะเรื่องเนี้ยคือเขาเป็นถึงผู้จัดเป็นถึงแบบ คนของประชาชนเขาออกมาพูดแบบนี้ออกมาชี้นำแบบนี้ ก็เลยทัวร์ก็เลยมาลงกันแบบนี้ค่ะ ค่ะ
หนักใจไหมครับช่วงนี้
ไม่หนักใจเลยค่ะสนุก
ทัวร์ลงเยอะ
ก็สนุกดีไปอีกแบบเข้าใจค่ะว่าด่ากันตอนนี้แล้วดังก็ตามนั้นเลยค่ะความยุติธรรมเนี่ยนะคะเขามีไว้สำหรับทุกคนเขาไม่ได้มีไว้สำหรับใครเฉพาะคนใดคนหนึ่งเจาะจงเดี๋ยวรอคุยกันกับคุณทนายอีกรอบหนึ่งแล้วกันค่ะว่าอะไรเหมาะสมแต่ไม่ยอมแน่ๆค่ะ
เป็นล้านไหมคะ
โอ้ยค่าตัวฉันไม่ได้ถูกนะคะหลักเจ็ดหลักแปดนะคะถ้าเป็นไปได้ฉันไม่ได้ถูกค่ะ
รู้สึกว่าคุ้มค่าไหมคะ7-8เนี่ยค่ะ
นะคะ ก็
มันไม่ได้เป็นเรื่องคุ้มค่านะครับผมมองว่าเป็นเรื่องของการบรรเทาความเสียหายนะครับกับชื่อเสียงกับสิ่งที่น้องแซนเขาโดน
มันเป็นเรื่องของความสะใจมากกว่าค่ะ ค่ะ
อื้อหือทุกประโยคฟาดแรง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 
เมื่อกี้คุณได้ยินใช่ไหมคือความสะใจ
ครับ ประหลอดแตกเลยนะฮะ
อ่ะ แต่เมื่อกี้เห็นไหมทนายพูดแก้แทบไม่ทันเลยนะ
ครับ เพื่อบรรเทาเรื่องของชื่อเสียงอะไรแบบนี้
แต่ใดๆก็ตามมันมีการฟ้องร้องฝั่งของคุณแซนเกิดขึ้นมันต้องกลับไปหาฝั่งคุณจินเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับผม ซึ่งคุณจินตอนนี้ก็รับทราบเรื่องราวดีนะฮะก็โพสต์ข้อความใน IG ชี้แจงเลยว่าผมและหนิงเนี่ยนะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจถามไถ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นบอกว่าตอนนี้สบายมากสำหรับนักข่าวที่ติดต่อมาเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตรบกวนรอทนายตั้มกลับมาจากฝรั่งเศสก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ย พี่จินเนี่ยได้แต่งตั้งให้ทนายตั้มสู้คดีนี้แล้ว
ใช่ค่ะซึ่ง
ซึ่งทนายตั้มตอนนี้ก็รู้แล้วรู้เรื่องแล้ว
ดังนั้นนะคะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ใดๆนะคะนายเอ็นเตอร์เทนเนี่ยก็จะนำเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมอันนี้ต้องแยกกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าเรื่องของคดีของแตงโมเนี่ยเขาก็ยังดำเนินต่อไปอยู่นะคะแต่ว่ารายละเอียดคดีอื่นๆเนี่ยอันนี้ถือเป็นคดีแรกที่คุณแซนเนี่ยตั้งฟ้องสำหรับคนที่มาพูด
ครับผม ใช่ ที่เกี่ยวข้องกัน ครับผมก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะทั้งกรณีของคุณแตงโมด้วยแล้วก็กรณีนี้แซนกับคุณจินด้วยว่าเรื่องจะจบยังไงนะครับผมยังอีกยาวๆฮะติดตามกันใน
ใช่ค่ะ
Nine Entertain ครับผมอย่างที่เกริ่นไปตอนแรกวันนี้วันหยุดชดเชยวันแรงงานนะครับเราบอกว่าคนที่ทำงานในวงการบันเทิงเองหลายคนกว่าจะมาเป็นดาวได้เนี่ยเขาก็เคยเป็นผู้ใช้แรงงานมาก่อนเช่นกันฮะ
ใช่ค่ะแล้วหนึ่งในอดีตของเขาที่เรากำลังจะมาพูดถึงนี้นะคะนั่นคือคุณตูมตามยุทธนาหรือว่าตูมตามเดอะสตาร์คือคุณอยากจะบอกว่าตูมตามเขาผ่านอาชีพมันหลายต่อหลายอาชีพแล้วแต่จะเป็นอาชีพอะไรบ้างแล้วสู้ชีวิตขนาดไหนไปชมพร้อมกันค่ะ
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเด็กบ้านนอกนั่นแหละครับที่บ้านเป็นเคียงหมูอะไรเงี้ยครับต้องดิ้นรนหลายๆอย่างชีวิตครอบครัวเคยดีนะครับเคยแบบการเงินอะไรโอเคอะไรเงี้ยแล้วมันมาถึงจุดหนึ่งอะ เศรษฐกิจมันเกิดปัญหาอะไรในช่วงหนึ่งนี่แหละผมจำไม่ได้ผมยังเด็กมาก แต่ว่ารู้แค่ว่าค้าขายไม่ได้กำไรละเริ่มขาดทุนเริ่มอะไรเงี้ยครับ เริ่มถึงขั้นแบบเป็นหนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นไม่มีเงินเรียน มหาวิทยาลัยผมเขาต้องการให้เรามีแบบมีโปรไฟล์ไปยื่นเพื่อขอทุนเรียนเรียนก็ไม่เก่งเรียนไม่เก่งด้วย ก็เลยกลายเป็นว่า ถามตัวเองแหละครับว่าชีวิตเป็นยังไงจะเอายังไงอะไรเงี้ย รู้แค่ว่าตัวเองชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีก็เลย ไปลองสมัครวิทยุชุมชนเป็นดีเจอะไรเงี้ยครับ ไปแล้วก็พอเป็นดีเจมันก็ต่อยอดให้เราไปถึงคนเขียนเพลงระดับชุมชนอะไรเงี้ยที่เขาเขียนเพลงแล้วเขาก็พาเราไปอัด demo อะไรเงี้ยครับแต่กว่าจะได้อัด demo เนี่ย ไปอยู่บ้านครูเพลงแบบเป็นเดือนๆ ไปล้างจานซักผ้าให้เขาเพื่อที่จะแบบดูแลทำทุกอย่างเพื่อแลกกับการที่เขาจะให้เราได้ร้องเพลงพอไปมหาวิทยาลัยเอาโปรไฟล์ไป ส่งแล้วก็สอบอะไรเงี้ยครับ สรุปว่าโชคดีมากก็ได้เรียนฟรีอะไรเงี้ยครับอยู่ในกรุงเทพอะไรเงี้ยมีค่าครองชีพแล้วที่บ้านเนี่ย ธุรกิจเศรษฐกิจไม่ได้ดีเหมือนเดิมละ ทางบ้านก็มีเงินส่งให้เราแค่แบบ เดือนละ 4,000 แล้วผมต้องจ่ายค่าหอพัก 2,000 แล้วอะผมเรียนกัน 2,000 ผมจะกินยังไงวะอะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยมันยากจังวะอะไรเงี้ยแล้วแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากครับเพราะว่าเรายังมีสิ่งที่ผดุงชีวิตเราบางอย่างคือ เราเป็นเด็กชมรมใช่ไหมฮะเขาเลี้ยงข้าวก็มีข้าวกล่องนะก็กินได้ผมก็กินข้าวกล่องแต่คือแบบโอ้โหเพื่อนไม่เอาเอากลับถ้าไม่ได้มีวันเข้าชมรมไม่มีข้าวกินผมก็แบ่ง50 บาท ต่อวันเพื่อที่จะซื้อข้าวสวยกับข้าว เพื่อแบ่งกิน3มื้อทั้งวันคุยกับเพื่อนไปพาร์ทไทม์กันดีกว่าไปเป็นพนักงานล้างจานนะ โอ้โห หนักมากเลยอะเราเข้างานมัน 4 โมงเย็นเลิกเรียนเสร็จงานเที่ยงคืน 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ ล้างทั้งวันเลยนะล้างแบบ full time เลยนะมีวันหนึ่ง คนที่เป็นหัวหน้าที่อยู่ในครัวล้างเขาก็บอกว่าลูก กินข้าวมาหรือยังผมยังครับแม่ผมยังไม่กินข้าวหิวเหมือนกันครับแต่ผมไม่มีตังค์ครับผมยังไม่ได้ห่อข้าวมากินด้วยแม่บอก เอาข้าวแม่ไปกินสิผมยังขอบคุณเขาทุกวันนี้เลยนะ ขอบคุณเขามากๆเลยที่วันนั้นเขามีน้ำใจกับผมขนาดนี้ เอาข้าวไปกินกินในงานไม่ได้ด้วยนะครับแอบไปกินในห้องน้ำครับ เพราะว่าเดี๋ยวหัวหน้าด่าครับ <laughs> ผมก็ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งกินในห้องน้ำนั่งกินกินกิน แล้วก็แอบหลับด้วยเพราะมันเหนื่อยมาก และช่วงนั้นก็การเรียนก็แย่มากเพราะว่าเหนื่อยเกินจนตื่นไปเรียนไม่ทัน บางวิชาก็ต้อง drop ก็ภูมิใจนะครับเรารู้สึกว่าเรามันเป็นเงินอ่ะมันหาเงินได้ แต่ภูมิใจแบบเหนื่อยๆนะ <laughs> มันเหนื่อยมากเลย120แลกกับ แลกกับกี่ชั่วโมงอะ4 โมง5 โมง6 โมง1 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 7-8 ชั่วโมงอะโอ้โหปวดไปหมดครับผมคือกลับถึง หอพักครับ หลับตายเลยอะแบบผมรู้สึกว่าโหเหนื่อยจริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเหนื่อยแบบสายตัวแทบขาดอะไรเงี้ยครับมันก็เต็มไปด้วยความภูมิใจแหละมันภูมิใจที่เราได้ลองทำแล้วมันแบบ มันได้เรียนรู้เราจะเห็นคุณค่าของคนอื่นเขาด้วยอะที่แบบที่เขาทำงานกันนะครับที่เขาทำงานกันอยู่ทั่วไปอะ บางคนทำงานทั้งวันเขาแลกกับเงินหลักร้อยนะครับ นึกออกไหมครับมันเลยเป็นเรื่องที่เราจะมีโอกาสได้เห็นอกเห็นใจคนอื่นเขาด้วยเพราะเราก็เคยผ่านมา เคยเล่นเอ็กซ์ตร้าครับ ยังจำชื่อเรื่องละครได้อยู่เลย ชื่อหอ นั่งทั้งวัน300นั่งรอเข้าฉากแล้วกล้องผ่านแฟบ แล้วก็ต้องรอจนเลิกกองครับตั้งแต่6 โมงเช้าครับยัน4 ทุ่มเที่ยงคืนโห มันเงินมันหายากจังวะ <laughs> เนี่ยผมมาทำงานกองถ่ายจากเคยเป็นเอ็กซ์ตร้าแล้ววันนี้ผมเป็นนักแสดงนำ เราก็จะรู้สึกว่า เข้าใจคนทำงานกับเรามีหลายระดับ คนที่เขาเป็นเอ็กซ์ตร้าเหมือนกันเขามาร่วมงานกับเราเนี่ย เราก็จะรู้เลยว่า เห็นใจกันเห็นใจใส่ใจกันเข้าใจเขาเขาเหนื่อยเหมือนกันเขาทำหน้าที่เขาเหมือนกันแล้วเขาเหนื่อยบางทีเขาเหนื่อยมากกว่าเราด้วยเขาไม่ได้นั่งอยู่สบายเขาไม่ได้กินข้าวดีเหมือนเราไม่มีคนเสิร์ฟเหมือนเรา ร้อนก็ร้อนนั่งรอและต้องมายิ้มทำตามคำสั่งทุกอย่างไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียงในการคิดเองด้วยซ้ำ เราควรจะเข้าใจเขาก็ให้เกียรติเขาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมแบบ ที่ผมพึงปฏิบัติมาโดยตลอดเพราะผมเคยเป็นมาทุกความลำบากครับทุกความลำบากทุกความผิดพลาดหรือทุกความอะไรก็ตามที่เราเผชิญแล้วมันยากอ่ะ มันคือเครื่องมือที่เวลาที่เราผ่านมันมาได้นะครับมันคือเราได้เครื่องมือที่จะไปต่อสู้กับอาชีพต่อสู้กับการใช้ชีวิตอะไรข้างหน้าที่ได้ดีกว่าเราแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ย ผมมีแต่มีคำเดียวให้ตัวเองตลอดว่า โคตรเจ๋งเลย <laughs> ทุกๆคนครับพ่อแม่พี่น้องหรือคน โดยเฉพาะคนที่เขามาในเมืองมาตามหาฝันทั้งหลายครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เมื่อยกับท้อครับหลายๆคนก็เมื่อยกับท้อ กับการที่มาแล้วมันผิดหวังเนาะมาแล้วมันบ่ประสบความสำเร็จ บ่เป็นหยังครับ จำไว้ว่าพวกเราโชคดียังโชคดีที่เรายังมีลมหายใจต่อในมื้ออื่นครับ ฮึบๆไว้แล้วก็สู้คิดถึงหน้าคนที่รักคิดถึงหน้าพ่อคิดถึงหน้าแม่แต่ว่าบ่ว่าจั่งใดก็ช่าง ก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ อยากให้ทุกคนสู้ๆกับชีวิตกันต่อไปครับผม
โอ้นี่
นี
ยอดเยี่ยม่มากต้องยกนิ้วให้กับตูมตามแล้วก็ผู้ใช้แรงงานทุกท่านด้วยนะฮะเมื่อกี้ตูมตามเขาก็มีการให้กำลังใจ
ใช
ผู้ใช้แรงงานในวันนี้ด้วยวันใช้แรงงานนะ
่ อย่างที่ตูมตามบอกว่าถ้าเหนื่อยก็ให้คิดถึงคนที่รักคิดถึงหน้าคุณพ่อคุณแม่ไว้แล้วก็สู้ต่อไปอ่ะ
วันแรงงาน ครับ คุณพ่อคุณแม่ เนาะ ครับผมตราบที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับทุกคน
ทุก ใช่แล้วล่ะค่ะนี่ก็คือเรื่องราวนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะแต่ขออีกหนึ่งข่าวได้ไหมเพราะว่าข่าวนี้นะคะเป็นข่าวของหนุ่มฮอตไม่พูดถึงก็ไม่ได้นั่นคือเรื่องราวของยูโรยศวรรษนี่คุณ
ครับ นี่ อ่าฮะ เขาบอกเมื่อกี้เสียงมาบอกว่าคือเป็นหนุ่มฮอตเขา
<laughs>
ข้างบนบอกว่าฮอตแล้วก็หล่อด้วยนะ
มีส่งบีบกลับมาด้วย
ต้องบอกก่อนด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าละครจะจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าการออกอีเวนต์อะไรเนี่ยโอ้โหยังปังกระแสยังแรงแบบไม่จบเลยคือแฟนคลับเนี่ยเยอะมากๆและที่สำคัญคือก่อนหน้านี้ในช่วงของการถ่ายทำละครอะไรเนี่ยเขาก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
service ให้ใช่ไหมฮะคือมี service ให้ยูโรอาจจะเป็น food truck บ้างหรือว่าเป็นอาหารไปตั้งในกองบ้างอะไรแบบนี้
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงว่า service คืออะไรคือเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีเทรนด์ที่เหล่าแฟนๆเนี่ยถึงไม่ได้ไปตามออกงานอีเวนต์ร่วมกันเนี่ยเขาก็จะส่งพลังใจไปให้ด้วยการไปเหมือนเหมา
ครับผม ครับผม
food truck เนี่ยแล้วก็เอารถ
อาจจะเป็นรถอาหารรถเครื่องดื่ม
เอาไปวางไว้ในกองถ่ายนะคะให้กับยูโรซึ่งเนี่ยเห็นบรรยากาศการออกอีเวนต์ก็จะมีคนมารอต้อนรับเต็มไปหมดแล้วหลังจากงานตามปกติแล้วเนี่ยยูโรเขาก็จะมีการพูดคุยกับแฟนๆก่อนกลับบ้าน
ครับ ครับผม ครับ อยู่
ซึ่งล่าสุดคุณเจ๊หวาหวาไปเจอยูโรยูโรออกปากว่าหน่อยมากตอนนี้
ครับผม หน่อย เรื่องอะไรอ่ะ
เขานอยกลัวแฟนๆจะหาว่าดังแล้วหยิ่งแล้วไม่สนใจ
ครับครับ
ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ค่ะว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยภาพที่เห็นมันเป็นภาพก่อนโควิดใช่ไหมแต่ว่าตอน่นี้เวลาจะออกงานหรืออีเวนต์อะไรเนี่ยมันก็ยากเพราะว่ามันยังต้องอยู่ในเรื่องของการควบคุมแล้วก็ดูเรื่องของความปลอดภัยนะคะ
ใช ครับผม อา ครับ
ทำให้ไม่มีโอกาสที่จะได้ไปคุยกับแฟนๆ
คือปกติเวลาที่อีเวนต์จัดเนี่ยคือทุกคนก็จะเข้ามารอถ่ายรูปรอพูดคุยกับยูโรซึ่งยูโรปกติเขาก็ดูแลแฟนคลับดีนะฮะก็คือพูด่คุยถ่ายรูปกันแบบใกล้ๆได้โควิดมาอีเวนต์เองเนี่ยก็ไม่ได้จัดบ่อยขนาดนั้นนะฮะแล้วพอเวลาจัดเองเขาก็มีการเว้นระยะห่างไปเพราะฉะนั้น
ใช
ยูโรเขาก็บอกว่าอาจจะไม่ได้อยู่ต่อหรือว่ารอถ่ายรูปกับแฟนคลับเหมือนเดิมก็เลยน้อย
เอาอย่างนี้ไปฟังข้อความเขามีส่งสารมาให้กับเหล่าแฟนๆด้วยเป็นอะไรเชิญค่ะ
ครับผม
จากแต่ก่อนเนี่ยถ้าเมื่อเราออกงานปุ๊บเราก็อาจจะได้ถ่ายรูปกับหลายๆคน แต่พอมาช่วงนี้คนมันเยอะแล้วก็ด้วยสถานการณ์โควิด -19 ด้วยทำให้เราแบบอาจจะ take care แฟนคลับได้ไม่เหมือนเดิม
จริงกลัวแฟนคลับแบบน้อยใจไหม
ผมเป็นคนซีเรียสนะ ผมเป็นคนที่แบบ take care แฟนคลับค่อนข้างระดับหนึ่งเลยแหละ เราอยากคือเขามาหาเราแล้วเนี่ยเขาก็อยากได้ความสุขกลับไป ซึ่งการที่เขามาหาเราผมมีความสุขนะ ผมก็เลยอยากให้เขาบ้าง แต่บางทีเราทำให้เขาไม่ได้เราก็นอยตัวเองเหมือนกันครับ
เออจริงกลัวไหมคนจะมองว่าแบบพอดังแล้วเปลี่ยนไปหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ใช่ๆผมมองแบบนั้นแล้วผมก็คิดแบบนั้นนะครับ แต่จริงๆแล้วผมเหมือนเดิมอะแต่บางทีเรามันอยู่ในขอบเขตด้วยแหละ มันก็เลยอาจจะ take care ได้ไม่เหมือนเดิม แต่ก็ ก็แอบนอยกลัวแบบแฟนคลับอาจจะน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยใช่
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับไหมครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับเหรอครับ ก็อยากขอบคุณนะครับที่คอย support แล้วก็คอยติดตามมาตั้งแต่ละครจบบางทีสำหรับคนที่เพิ่งมาติดตามก็ยินดีต้อนรับนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามคอย support ทุกๆเรื่องนะครับผม
เนี่ยฉันอยากเมาส์
นี่ ทำไมจ๊ะ
คือระหว่างที่เรากำลังดูแล้วก็ฟังแบบสัมภาษณ์นะคะของยูโรข้างบนจากทีมงานดิฉัน
ครับ
เพลินเนาะ ดูแล้วมันสบายตาเนาะ
สบายตา แต่ว่าสิ่งที่ทางยูโรเขาชี้แจงเนี่ยจริงๆก็เชื่อว่าคนในวงการบันเทิงหลายคนทั้งนักร้องเองศิลปินนะครับแล้วก็ดาราหลายคนเวลาที่ไปออกอีเวนต์เนี่ยเขาก็คงรู้สึกแบบเดียวกันคือโดยปกติแล้วก่อนโควิดเวลามีอีเวนต์
อ่า อืม
หลังจากจบอีเวนต์เราพูดคุยกับแฟนคลับได้ถ่ายรูปได้แต่พอโควิดมาเราก็ต้องเว้นระยะห่างอันนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนเข้าใจกันนิดนึงเนาะ
ใช่ เพราะว่าอย่างพี่หนุ่มกะลาเขาเคยพูดเรื่องนี้พี่เจ๋งบิ๊กแอสก็เคยพูดเรื่องนี้ดังนั้น
ครับผม พี่เจ๋งบิ๊กแอสนะฮะ ศิลปินอีกหลายคน
ใช่นี่ก็เลยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เอามาบอกกันว่าถึงพอมีระยะห่างไม่ได้หมายความว่าไม่แคร์นะแคร์อยู
ครับ ครับ ยังรักเหมือน่เดิมนะจ๊ะนี่อ้าวคราวนี้ไปเปิดซอยเมาท์มอยกันครับวันนี้มีเพลงเพราะๆแล้วก็เรื่องของคนสวยใจดีด้วยฮะ
ใช่ค่ะ
เมามอย เฮ้ยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
อย่ากังวลไป ไม่นานก็หายดี ปล่อยเรื่องของเราจงกลับดาว
เพลงกลับดาว1ใน 7 ซิงเกิลพิเศษจากอัลบั้ม Making Me Sick ของสาว SAMMii ที่ปล่อยออกมากระแทกใจคนช้ำรัก และอัลบั้มนี้นะคะ ยังถือเป็นก้าวสำคัญในฐานะศิลปินน้องใหม่ ที่ตั้งใจเดินตามฝันด้วย แฟนๆ อย่าลืมส่งกำลังใจให้ SAMMii ด้วยจ้า สวยจิตใจดีสมมงต้องยกให้ใบตองจรีรัตน์ Miss Earth Thailand 2021 ที่ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานแฟชั่นโชว์เพชรการกุศล หาเงินรายได้ช่วยเหลือชาวยูเครนที่กำลังประสบปัญหาจากสงคราม ซึ่งยอดประมูลรวมแล้วพุ่งเกือบ1,400,000 บาทเลยทีเดียวจ้า
เดี๋ยวเราลากันไปด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้แหละนะฮะ That จากทรายนะครับผมที่ featuring กับชูก้าแห่ง BTS ครับ
ใช่ค่ะวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้ว